พบกันตอนเย็นๆนะฮะหลังหวยออกนะฮะ หลวงพ่อก็โทรมาพอดีนะฮะเดี๋ยวได้ฟังคลิป เสียงของหลวงพ่อจะๆเลยนะ โคราชดังขนาดไหนนะ งวดนี้ก็ดังอีกตามเคยนะแต่ว่าหลวงพ่อก็ส่งตัวเลขมาให้ สักก่อนนะยังยังไม่จับยังไม่ประกบ ให้นะให้แต่เลขวิ่งมาเฉยๆอ่ะตามชมครับผมให้มาตัวไหน ตามชมกันเลย เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะ ควันไฟไล่ยุงนะครับผม ฟังคำเตือนกันสักก่อน คำเตือนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล จองปู่เยี่ยมพารวยศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หก เก้า สองนะ อ่ะยังอยู่ในช่วงถามข่าวกันอยู่นะใครโชคดีบ้างนะที่ สี่ สาม สี่ ห้า ศูนย์ สามเลขล่างแปด เก้านะฮะ ก็เอาเลขหลวงพ่อให้ชมอีกทีหนึ่งนะ บนนะหลวงพ่อให้เจ็ดกับแปดนะไม่มานะ นึกว่าจะมาเจ็ดสามสามเจ็ดนะหลวงพ่อจับวางให้ที่ศูนย์เจ็ดสาม ศูนย์สามเจ็ด เก้าสามเจ็ดนะ ให้ให้แค่นี้นะปรากฏว่าก็ยังมีคน กระเป๋าตุงอยู่นะเขาไปหันหกประตูนะ ได้กัน ไปเลยนะครับผม แต่สำหรับเลขล่างนี่ได้กันเยอะนะเจ็ดกับเก้ามาตัวหลวงพ่อบอกว่าจับเก้า ให้ที่เน้นที่เก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะเน้น แต่ให้มาแค่สี่หางนะเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าแปดแปดเก้า เน้นเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะมาออกแปดเก้านะจะเก้าแปดจะเก้าแปดก็ไม่ใช่นะแปดเก้านะ สี่ชุดเข้าก็ถือว่าไม่เยอะนะ ก็เข้าตามระเบียบนะครับผม อ่าวันสุดท้ายหวยออกวันสุดท้ายหวยออกก็ยังให้นะแต่ว่า เขียนไม่กลับนะนี่เก้าแปด เก้าแปดนะ เก้าแปดนะไม่กลับให้นะ อ่ะ สำหรับงวดนี้มาแล้วตัวไหนนะตามชมนะครับผม ตามชมตามชมใครโชคดีบ้างนะ อ่าอะไรชี้ซะหน่อยนะ หลวงพ่อให้มาแล้วนะเลขวิ่งหลวงพ่อเล็กมาแล้วนะสิบหกกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดนะ อ่าหลังจากหวยออกไว้สี่สามสี่ห้าศูนย์สามแปดเก้านะบน งวดสิบหกกรกฎาคมนะมาที่หกกับเจ็ดนะหลวงพ่อบอกว่ามาหกกับเจ็ด หกกับเจ็ดมาตัวนะ ต้องเอาตัวใดตัวหนึ่งนะ ล่างมาที่สามกับศูนย์หลวงพ่อบอกว่าเอาตัวใดตัวหนึ่งนะอ่ะ เรามาลองดูกันว่าถ้า หกมาจะมาตัวไหนนะ หลวงพ่อยังไม่จับให้นะถ้าเจ็ดมาจะมาตัวไหนนะฮะ เลขล่างถ้าสามมามาตัวไหนถ้าศูนย์มามาตัวไหน อ่าเราจับก่อนหลวงพ่อจะฟันธงให้นะ อันนี้เราจับเองนะปู่เยี่ยมจับเองนะหกเก้าสองห้านะ ถ้าหกมานะหกเก้าสองห้าแปดหนึ่ง หกเก้า หกสอง หกห้าหกแปด หกหนึ่งนะ เจ็ดศูนย์สามหก เจ็ดศูนย์เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดเก้า เจ็ดสอง อ่าอันนี้เป็นเลข ใช้รหัสจับนะยาวๆไว้ก่อนนะ อ่าเลขบนนะได้เท่านี้นะหกเก้าหกสองหกห้าหกแปดหกหนึ่งนะ ถ้าเจ็ดมาเจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดหกเจ็ดเก้าเจ็ดสอง อ่าเลขล่างถ้าสามมานะสามหกเก้าสอง สามหกสามเก้าสามสอง สามหกเก้าสองห้าแปดหนึ่ง สามห้า สามแปดสามหนึ่งอ่าจะมาตัวไหนนะ อันนี้ทดลองจับดูนะหลักศูนย์ ศูนย์สามหกเก้าสองห้า ทดลองจับนะครับผม ก่อนที่หลวงพ่อจะฟันธงนะ จะมาตัวไหนนะ บนหกกับเจ็ดนะครับผม ล่างสามกับศูนย์นะ อ่าก็จับก่อนนะทดลองจับดูนะจะมาตัวไหน หกเก้าสองห้าแปด หนึ่ง อ่ะก็มีแค่นี้นะฮะ เลขหลวงพ่อมานะ เดี๋ยวคลิปหน้า หลวงพ่อจะฟันธงให้ว่าจะจับตัวไหนนะ ไม่เกินสี่เม็ดนะ ไม่เกินสี่คู่ บนสี่คู่ล่างสี่คู่พอ อ่าหรือจะเอาคู่เดียวสองคู่ อ่าหมดเวลาพอดีนะอำลาพาจากนะครับผมโชคดีกันทุกท่านนะ รอชมคลิปหน้านะครับผม